คุณผู้ฟังครับ นี่คือการยกระดับแรงกดดันทางการเมืองและเศรษฐกิจต่อกัมพูชา ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ แหล่งข่าวระดับสูงจากนิวยอร์กยืนยันว่า คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ หรือ U N S C กำลังเตรียมพิจารณาร่างมติคว่ำบาตรเต็มรูปแบบ เพื่อตัดเส้นเลือดหล่อเลี้ยงระบอบเก่าที่ยังคงเกาะกลุ่มประเทศอยู่ ร่างมตินี้นำโดยสามมหาอำนาจตะวันตก สหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส และสหราชอาณาจักร และได้รับการสนับสนุนจากพันธมิตรอีกหลายชาติในยุโรป เป้าหมายชัดเจน คือการปิดตายกลุ่มอำนาจที่ยังคงจงรักภักดี ต่อระบอบเดิมที่ถูกมองว่า ล้าหลัง กดขี่ และคอร์รัปชัน มาตรการที่ถูกเสนอไม่ใช่เพียงการตำหนิด้วยวาจา หรือการออกแถลงการเชิงสัญลักษณ์ แต่เป็นการคว่ำบาตรแบบสุดขั้ว ครอบคลุมทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการอายัดทรัพย์สินของตระกูลฮุน และนายพลคนสนิททั้งหมดทั่วโลก การห้ามเดินทางออกนอกประเทศ เพื่อไม่ให้หลบหนีไปยังที่ปลอดภัย และการคว่ำบาตรทางการค้าอาวุธ เพื่อสกัดไม่ให้กองกำลังติดอาวุธ ยังคงเข้มแข็ง นี่คือการปิดประตูตีแมวอย่างแท้จริง นักการทูตบางคนบอกตรงๆว่า นี่คือการถอนเส้นเลือดใหญ่ของระบอบเก่า ตัดเงิน ตัดอำนาจ ตัดอาวุธ เหลือเพียงร่างที่รอวันล้มสลาย คำถามคือ มติครั้งนี้จะผ่านหรือไม่ และถ้าผ่านจริง ระบอบเก่ากัมพูชาจะไปต่ออย่างไร เรามาเจาะลึกทีละมาตรการกันครับ ร่างมติที่กำลังถูกผลักดันเข้าสู่ U N S C ครั้งนี้ ครอบคลุมมาตรการที่รุนแรงที่สุด สาม ด้าน ซึ่งถ้าบังคับใช้จริง จะกระทบระบอบเก่าอย่างจัง มาตรการที่ หนึ่ง การอายัดทรัพย์สิน หรือ Asset Freeze นี่คือการยึดเงินสด บัญชีธนาคาร อสังหาริมทรัพย์ และทรัพย์สินอื่นของตระกูลฮุน และเครือข่ายนายพลคนสนิทที่กระจายอยู่ทั่วโลก ไม่ว่าจะอยู่ในยุโรป เอเชีย หรืออเมริกาเหนือ จะถูกสั่งอายัดทันที นักวิเคราะห์เชื่อว่า ทรัพย์สินมหาศาลของตระกูลฮุนไม่ได้อยู่แค่ในกัมพูชา แต่ถูกโยกไปลงทุนในต่างประเทศมานานแล้ว ตั้งแต่คอนโดหรูในปารีส วิลล่าในออสเตรเลีย ไปจนถึงบัญชีลับในสวิตเซอร์แลนด์ การอายัดครั้งนี้จึงไม่ใช่สัญลักษณ์ แต่คือการปิดท่อนำเลี้ยงตัวจริง มาตรการที่ สอง การห้ามเดินทางหรือ Travel Ban ผู้นำและนายพลที่ถูกขึ้นบัญชีดำจะไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้อีกต่อไป ไม่สามารถหนีไปอยู่ในประเทศที่ปลอดภัย หรือส่งครอบครัวไปเรียนต่อในต่างประเทศได้อีกต่อไป ทุกการเคลื่อนไหวจะถูกจำกัดให้อยู่แต่ในกัมพูชา นี่คือการตัดทางหนี ตัดช่องทางเจรจาต่อรอง ทำให้ระบอบเก่าต้องเผชิญแรงกดดันจากภายในอย่างเดียว มาตรการที่ สาม การคว่ำบาตรการค้าอาวุธ หรือ Arms Embargo นี่คือหัวใจสำคัญ เพราะกองกำลังติดอาวุธคือตัวค้ำยันสุดท้ายของระบอบเก่า หากตัดท่อนำเลี้ยงด้านอาวุธ ก็เท่ากับทำให้เครือข่ายกองกำลังอ่อนแอลงเรื่อยๆ ไม่สามารถซื้ออาวุธใหม่ ไม่สามารถซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ และในที่สุดจะหมดศักยภาพในการควบคุมประเทศ ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า ร่างมติ U N S C ครั้งนี้ไม่ได้แค่กดดัน แต่คือการบีบให้สิ้นใจอย่างเป็นระบบ หนึ่งนักการทูตกล่าวว่า นี่ไม่ใช่แค่การลงโทษ แต่มันคือการปิดฉากระบอบเก่าโดยสมบูรณ์ และถ้ามติผ่านจริง ระบอบเก่ากัมพูชาอาจถึงจุด game over เร็วกว่าที่ใครคาดคิด
คุณผู้ฟังครับ มาตรการคว่ำบาตรครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่มีเบื้องหลังทางการทูตที่เข้มข้นและซับซ้อนอยู่เบื้องหลัง เริ่มจากสหรัฐอเมริกา วอชิงตันคือผู้เล่นหลักที่ผลักดันเรื่องนี้อย่างหนัก สหรัฐเห็นว่าระบอบเก่ากัมพูชายังคงเป็นอุปสรรคต่อเสถียรภาพภูมิภาค ทั้งเรื่องสิทธิมนุษยชน การเมืองที่ไม่โปร่งใส และความสัมพันธ์แนบแน่นกับจีน การยกระดับคว่ำบาตรครั้งนี้จึงถูกมองว่าเป็นการจัดการให้เด็ดขาด เพื่อไม่ให้ระบอบเก่ามีช่องทางหายใจอีกต่อไป ฝรั่งเศสก็เข้ามามีบทบาทสำคัญ เพราะมีสายสัมพันธ์เก่ากับกัมพูชา ในฐานะอดีตเจ้าอาณานิคม และมีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเครือข่ายธุรกิจ และทรัพย์สินของกลุ่มอำนาจเก่าในยุโรป ฝรั่งเศสถูกมองว่าเป็นมือเก็บข้อมูลที่ช่วยสหรัฐสืบหาทรัพย์สินและเครือข่ายเงินที่โยงออกไปต่างประเทศ สหราชอาณาจักรก็ไม่แพ้กัน ลอนดอนคือฐานเงินทุนและการเงินระดับโลก การเข้ามาหนุนร่างมติของอังกฤษ จึงหมายถึงการอุดช่องว่างด้านการเงินและธนาคาร ที่ระบอบเก่าอาจใช้ในการฟอกเงิน หรือซ่อนทรัพย์สิน ทั้งหมดนี้ทำให้การจับมือของสามมหาอำนาจ สหรัฐ ฝรั่งเศส อังกฤษ กลายเป็นแรงผลักมหาศาลใน U N S C แต่เกมการทูตไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับคุณผู้ฟัง เพราะใน U N S C ยังมีจีนและรัสเซียที่ถือสิทธิ์ยับยั้งหรือ Veto Power และทั้งสองประเทศนี้มีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับกัมพูชา จีนลงทุนมหาศาลในกัมพูชา ทั้งฐานทัพเรือเรียม โครงการ Belt and Road และเครือข่ายธุรกิจจำนวนมาก หากมาตรการคว่ำบาตรผ่านจริง ผลกระทบจะกระทบต่อผลประโยชน์ของจีนโดยตรง ส่วนรัสเซียแม้จะไม่ได้ลงทุนมากเท่าจีน แต่ก็มองกัมพูชาเป็นพันธมิตรที่ช่วยให้ยังมีอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่จึงทำให้คำถามใหญ่คือ จีนกับรัสเซียจะยอมปล่อยผ่านหรือไม่ นักการทูตคนหนึ่งเผยว่าสหรัฐและพันธมิตรกำลังพยายามเจรจาหนัก เพื่อทำให้ร่างมตินี้ผ่านไปได้ แม้จะต้องเจอแรงต้านจากปักกิ่งและมอสโก ขณะเดียวกันก็มีการล็อบบี้สมาชิก U N S C คนอื่น อย่างเช่น ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และบราซิล ให้สนับสนุนร่างนี้เพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมือง บรรยากาศในนิวยอร์กตอนนี้ร้อนแรงสุดๆ ห้องประชุม U N S C กลายเป็นสมรภูมิการทูตที่แต่ละฝ่ายกำลังวัดพลังกันอย่างไม่ถอย เพราะถ้ามติผ่านนี่คือการปิดตายระบอบเก่าอย่างแท้จริง แต่ถ้าถูกวีโต้ก็จะกลายเป็นเกมยืดเยื้อที่ผลักกัมพูชาเข้าสู่การเมืองโลกมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ไม่ว่าผลสุดท้ายจะออกมาอย่างไร แค่การผลักดันเข้าสู่ U N S C ก็ได้สร้างแรงกดดันต่อระบอบเก่าอย่างมหาศาลแล้วครับ คุณผู้ฟังครับ หากมติคว่ำบาตรของ U N S C ผ่านจริง สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อระบอบเก่าในกัมพูชา นับได้ว่าเป็นการโจมตีที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองกัมพูชาสมัยใหม่ ผลกระทบด้านการเงิน ทันทีที่มีการอายัดทรัพย์สิน ตระกูลฮุนและนายพลคนสนิท จะสูญเสียแหล่งเงินทุนมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารในยุโรป อสังหาริมทรัพย์หรูในต่างประเทศ หรือบริษัทนอมินีที่ใช้ฟอกเงิน รายงานหลายฉบับระบุว่าเครือข่ายเหล่านี้เป็นคลังเงินเงาของระบอบเก่า หากถูกตัดขาดจริง เท่ากับสูญเสียพลังในการซื้อใจข้าราชการ กองทัพและเครือข่ายธุรกิจที่ค้ำจุนอำนาจ ผลกระทบต่อกองทัพ กองทัพคือตัวค้ำยันสุดท้ายของระบอบเก่า แต่ถ้ามีการคว่ำบาตรอาวุธ หรือ Arms Embargo อย่างเบ็ดเสร็จ ก็หมายความว่าจะไม่สามารถจัดซื้อยุทโธปกรณ์ใหม่จากต่างประเทศได้ ไม่สามารถนำอะไหล่มาซ่อมบำรุงรถถัง หรือเฮลิคอปเตอร์ และไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อีกต่อไป กำลังพลที่จงรักภักดีก็จะขาดขวัญกำลังใจ เพราะรู้ว่าไม่มีใครค้ำยันอีกต่อไป ผลกระทบต่อเครือข่ายธุรกิจ อย่าลืมว่าระบอบเก่ากัมพูชาไม่ได้ยึดโยงแต่การเมือง แต่ยังพัวพันกับธุรกิจระดับชาติ ตั้งแต่การก่อสร้าง เหมืองแร่ จนถึงการผูกขาดนำเข้าส่งออกสินค้า การอายัดทรัพย์สินและการคว่ำบาตรจะทำให้บริษัทเหล่านี้ถูกตัดออกจากระบบการเงินโลก ไม่สามารถทำธุรกรรมกับธนาคารต่างชาติได้ นักลงทุนต่างชาติจะถอยห่างทันที เพราะไม่อยากเสี่ยงถูกลากเข้ามาเกี่ยวข้องกับบัญชีดำ ผลกระทบทางการเมือง เมื่อเงิน อาวุธ และธุรกิจถูกตัดขาด ระบอบเก่าจะเหลือเพียงอำนาจเปลือกๆ การซื้อใจข้าราชการและกองทัพจะยากขึ้นเรื่อยๆ ความภักดีของคนใกล้ชิดก็จะสั่นคลอน เพราะไม่มีผลประโยชน์ให้พึ่งพาเหมือนเดิม ความแตกแยกภายในอาจปะทุขึ้น เมื่อคนในระบอบเริ่มคิดถึงการเอาตัวรอด หนึ่งนักวิชาการด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กล่าวว่า นี่คือการรุกฆาตที่แม่นยำที่สุด เพราะมันตัดทุกเส้นเลือดของระบอบเก่าในคราวเดียว
ผลสะเทือนเชิงสัญลักษณ์ แม้ก่อนหน้านี้จะมีมาตรการกดดันอยู่บ้าง แต่ไม่เคยถึงขั้นปิดตายแบบนี้ การที่เรื่องถูกผลักดันเข้าสู่ U N S C ทำให้โลกมองว่ากัมพูชากำลังอยู่ภายใต้การจับตาแบบพิเศษ สายตานานาชาติไม่ปล่อยผ่านง่ายๆ อีกต่อไป ทั้งหมดนี้คือเหตุผลว่าทำไมระบอบเก่าในกัมพูชาถึงต้องหนาวสะท้านกับร่างมติครั้งนี้ เพราะถ้ามันผ่านจริง นั่นอาจหมายถึงจุดจบที่เลี่ยงไม่ได้ของระบอบที่ปกครองกัมพูชามานานหลายทศวรรษ
คุณผู้ฟังครับ หลังข่าวการผลักดันร่างมติคว่ำบาตรเต็มรูปแบบแพร่ออกไป เสียงสะท้อนจากทั้งประชาชนกัมพูชา และประชาคมโลกก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงจากชาวกัมพูชา ในกรุงพนมเปญและตามจังหวัดต่างๆ ประชาชนบางส่วนเริ่มรู้สึกว่า นี่คือความหวังใหม่ พวกเขามองว่าการที่ U N S C ขยับครั้งนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ระบอบเก่าที่กดขี่มายาวนานถูกบีบให้ยอมอ่อนข้อ หลายคนถึงกับโพสต์ในโซเชียลว่า ถ้าไม่มีเงิน ไม่มีอาวุธ ระบอบนี้ก็อยู่ไม่ได้ แต่ก็มีเสียงกังวลเช่นกัน โดยเฉพาะจากพ่อค้าแม่ค้าและคนทำงานรายวัน พวกเขาห่วงว่าหากถูกคว่ำบาตรจริง เศรษฐกิจจะซบเซาหนักกว่าที่เป็นอยู่ รายได้จะหดหาย ราคาสินค้าจะพุ่งสูงขึ้น คนตัวเล็กจะเป็นผู้แบกรับผลกระทบมากที่สุด เสียงจากนานาชาติ ประเทศตะวันตกส่วนใหญ่หนุนเต็มที่ สหรัฐย้ำว่า นี่ไม่ใช่การแทรกแซงกิจการภายใน แต่คือการปกป้องสิทธิมนุษยชนและเสถียรภาพในภูมิภาค ฝรั่งเศสและอังกฤษออกแถลงการณ์ไปในทิศทางเดียวกัน ขณะที่อาเซียนมีท่าทีระมัดระวัง บางประเทศอย่างสิงคโปร์และมาเลเซีย เริ่มแสดงจุดยืนสนับสนุนในเชิงหลักการ แต่ก็ยังหลีกเลี่ยงการวิจารณ์ตรงๆ เพราะไม่อยากให้เกิดการแบ่งแยกภายในอาเซียน ส่วนจีนและรัสเซีย แม้ยังไม่ประกาศท่าทีชัด แต่สัญญาณที่ออกมาก็พอคาดเดาได้ว่า ทั้งสองคงไม่ยอมให้ U N S C ผ่านมตินี้ง่ายๆ เพราะผลกระทบจะกระทบต่อผลประโยชน์ของตนเองโดยตรง บรรยากาศตอนนี้จึงเหมือนศึกสองด้าน ด้านหนึ่งคือเสียงเชียร์จากประชาชนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง อีกด้านหนึ่งคือความหวาดกลัวว่าผลลัพธ์จะยิ่งทำให้ชีวิตลำบากขึ้น แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือ แค่ข่าวนี้ก็ทำให้ระบอบเก่ากัมพูชาสั่นสะเทือนแล้ว สรุปแล้ว การที่ U N S C เตรียมพิจารณาร่างมติคว่ำบาตรเต็มรูปแบบต่อกัมพูชา คือการยกระดับแรงกดดันขั้นสูงสุด ที่โลกเคยใช้กับประเทศเล็ก ๆ แห่งนี้ มาตรการที่ถูกเสนอ อายัดทรัพย์สิน ห้ามเดินทาง คว่ำบาตรการค้าอาวุธ ทั้งหมดไม่ใช่แค่เครื่องมือกดดันธรรมดา แต่คือการรุกฆาตที่ออกแบบมาเพื่อปิดตายระบอบเก่าอย่างสิ้นเชิง คำถามคือ ระบอบนี้จะอยู่รอดได้อย่างไร หากถูกตัดเงิน ถูกตัดอาวุธ และถูกตัดเส้นทางเชื่อมต่อกับโลกภายนอก นักวิเคราะห์จำนวนมากเชื่อว่า หากมตินี้ผ่านจริง ระบอบเก่ากัมพูชาจะเข้าสู่ภาวะขาลงแบบไร้ทางกลับ ความภักดีภายในจะเริ่มแตกสลาย เครือข่ายธุรกิจจะล่มสลาย และกองทัพจะอ่อนแรงลงเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ต้องจับตาไม่แพ้กันคือ จีนและรัสเซีย พวกเขาจะยอมให้มติผ่าน หรือจะใช้สิทธิวีโต้ปกป้องกัมพูชาจริง หากเลือกปกป้องจริง เกมการเมืองโลกจะซับซ้อน และดึงกัมพูชาเข้าสู่สมรภูมิการเมืองระหว่างมหาอำนาจอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งหมดนี้สะท้อนบทเรียนสำคัญ อำนาจที่สร้างจากการกดขี่ไม่ยั่งยืน เพราะเมื่อโลกจับตาและประชาชนเริ่มตื่นรู้ วันหนึ่งระบอบที่เคยมั่นคง ก็อาจล่มสลายเพียงชั่วข้ามคืน นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเรา ระบอบเก่ากัมพูชากำลังถูกบีบจนไร้ทางหายใจ